มีเรื่องของเด็กๆเก่งนะฮะจากการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่า โอเน็ต ที่ประกาศไปหลายวันแล้วนะครับแล้วก็มีเด็กที่ได้คะแนนเต็มร้อยที่ฮือฮากันนะครับโดยเฉพาะในวิชาที่ ยากๆอย่างวิชาหลักคณิตศาสตร์วิชา เอ่ออังกฤษนะครับแล้วก็มีเด็กที่สอบได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์เฉลี่ยก็มีเหมือนกันล่าสุดปรากฏออกมาอีกสองคนนะฮะนี่ครับ
ค่ะ
ก็คือเด็กหญิงธมนวันคำชายนะฮะแล้วก็เด็กหญิงณภัทรวิรัตพงษานนท์ทั้งคู่เป็นนักเรียนชั้นป หก จากโรงเรียนเดียวกันคือโรงเรียนอนุบาลกิตติยาอำเภอเมืองมหาสารคาม
อ
เป็นโรงเรียนเอกชนนะคืรับ
ม
นี่เป็นโรงเรียนเอกชนที่มีความโดดเด่นมากทางด้านการจัดการเรียนการสอนนะฮะ
เก่งจัง
นี่นะครับ ไม่รู้เลยว่าคนไหนธมนวันคนไหนคนไหนณภัทรเนี่ยนะฮะเอ่อธมนวันนี่นะฮะ น้องเนยณภัทรนี่น้องไข่มุกธมนวันนี่เต็มร้อยในวิชาภาษาอังกฤษ บอกว่าชอบเรียนรู้ภาษาอังกฤษต้องการแบบโอ้โหอยากคุยกับฝรั่งอ่ะ
อ
เอออยากคุยกับฝรั่งแปลกนะฮะ
ืม
<laughs> ปกติคนไทยเนี่ยจะจะกลัว
จะหนี
เวลาจะหนีแต่นี่น้องเขาแบบโอ้โหอยากคุย แล้วเวลาเรียนจะตั้งใจเรียนเป็นพิเศษมีโอกาสก็จะซักถามครูในส่วนที่ไม่เข้าใจหลังเรียนเสร็จกลับบ้านก็ทบทวนสิ่งที่เรียนมาทุกแบบทดสอบนะฮะแล้วก็มีพ่อแม่เนี่ยนะฮะคอยเป็นครูพิเศษอีกด้วยโอ้โหนี่นะฮะ ก็คือไม่ตกหล่นเลย เด็กหญิงณภัทรน้องไข่มุกนะฮะเต็มร้อยวิชาคณิตศาสตร์ครับ
อือฮึ
บอกว่าตัวเองถนัดวิชานี้เลยชอบคิดคำนวณถึงเวลาเรียนจะตั้งใจฟังครูซักถามครูเสมอเพื่อให้เข้าใจหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยไม่ไม่ผิดเพี้ยนนะโอเคก็จะซักถามครูเมื่อเกิดความเข้าใจก็จะจำทำให้การเรียนไม่น่าเบื่อบวกกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มักจะพูดคุยและช่วยติวการบ้านให้เสมอจึงทำให้คะแนนการสอบออกมาดีก็ดีใจที่นำความภาคภูมิใจนี้มาให้กับครอบครัวคุณครูแล้วก็โรงเรียนนะครับ
อืม อืม ไปฟังเสียงเลยดีกว่าของเด็กทั้งสองคนรวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกิติยาด้วยที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
นี่นะฮะ อ่า ครับ ครับ
ตอนเรียนก็ตั้งใจฟังสิ่งที่ครูสอนนะคะ ถ้ามีอะไรสำคัญก็จดบันทึกไว้ได้ค่ะ แล้วกลับไปอ่านทบทวนที่บ้านค่ะ ก็กลับไปที่บ้านก็อ่านหนังสืออ่านทบทวนนะคะ ก็เน้นค่ะ อาจจะเน้นวิชาที่หนูไม่ถนัดนะคะ
ไปถามใครหรือไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมไหมหรืออะไรยังไงฮะ
ก็ มีเรียนพิเศษเพิ่มแล้วก็อ่านทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ
อื ตรงไหนไม่เข้าใจนี่ไปถามใครส่วนใหญ่
ถามคุณครูบ้าง คุณพ่อคุณแม่บ้างค่ะ
อืมเรามีเทคนิคยังไงแนะนำเพื่อนๆบ้างครับเผื่อเพื่อนๆเขาอยากทำตามเนย
ก็เวลาเรียนก็ตั้งใจฟังสิ่งที่คุณครูสอนนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็ถ้ามีโน้ตก็จดไว้ค่ะ
ส่วนมากกับก็คือ จะให้อิสระ กับเขาเรื่องการเรียนนะคะถ้าอยากเรียนที่ไหนก็คือเออเขาจะมาบอกว่าแม่จะสมัครเรียนพิเศษที่นี่นะจะไปสอบเทส ที่นี่นะก็แม่ก็จะพาไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้สมัครเรียนส่วนมากจะให้อิสระกับลูกในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเรียนค่ะ ถ้าวิชาที่เขาไม่เข้าใจเขาจะเอามาถามนะคะอย่างคณิตศาสตร์พ่อเขาก็จะเป็นคนดูให้เวลาที่พ่ออยู่แต่วิชาอื่นภาษาไทยหรือ สังคมวิทยาศาสตร์เงี้ยเขาก็จะมาถามแม่เขาจะรู้ว่าพ่อกับแม่ ใครสอนวิชาอะไรถนัดวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะปรึกษา
คุณแม่จะชอบพาไปสอบที่ต่างๆค่ะ วัดความรู้แล้วก็ดูข้อเสียของตัวเองอะค่ะ แล้วก็กลับบ้านมาทบทวนค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนในห้องค่ะ
อะไรเป็นพิเศษครับผม
คณิตศาสตร์ค่ะ
เรามีเทคนิคยังไงอะในการทำให้วิชาคณิตศาสตร์เรามีคะแนนสูงอะครับ
ก็ฝึกทำโจทย์ค่ะ แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ให้คุณพ่ออธิบายให้ฟังทำความเข้าใจอะค่ะ ตั้งใจฟังแล้วก็ถ้ามีเคล็ดลับอะไรก็ให้จดบันทึกไว้อะค่ะ
ถ้าสงสัยถามบ่อยไหม
ก็ถามอยู่ค่ะ
อืม
คือ หนูอยากเรียนก็ถามเขาว่าหนูเรียนแล้วมีความสุขไหมเขาบอกว่ามีความสุขถ้าไม่มีความสุขจะไม่ให้เรียนวิชาที่เขาชอบคือคณิตศาสตร์นี่จะจะเรียนตลอดแล้วก็จะได้โจทย์กลับมาก็จะฝึกทำการบ้านฝึกทำโจทย์ที่บ้าน ตลอดค่ะ
มีความภูมิใจแค่ไหนครับที่น้องเขาได้คะแนนสูงขนาดเนี้ยครับ
สุดยอดเลยค่ะ <laughs> คือเห็นครั้งแรกเขาปริ้นออกมาเขาว่าแม่หนูทำได้คือสอบครั้งแรกเขาจะออกมาก็ว่าหนูทำได้ไม่รู้เขาว่าแม่คณิตศาสตร์หนูคิดว่าหนูได้เต็มแต่ว่าหนูหนูอย่าโม้ลูกหนูอย่าโม้เขาบอกเดี๋ยวผลสอบเดี๋ยวโนมาให้ดูเขาปริ้นมาให้ดูเลยก็จนปลื้มน้ำตาไหลเลย <laughs> ไม่คิดว่าจะได้
ครับผม
วิชาที่นักเรียนเราได้คะแนนโอเน็ตสูงสุดคือได้เต็มร้อยเนี่ยคือมีสองวิชาคือวิชาภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์ค่ะ แล้ว เอ่อเราก็ภาคภูมิใจมากเพราะว่าถือว่าเด็กได้ได้ใช้ความสามารถเต็มที่นะคะภาคภูมิใจมากเลยค่ะถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ที่เราได้พัฒนาให้โรงเรียนมีคุณภาพเราเองในเรื่องของการสอบเนี่ยเราได้รางวัลจากไปรับรางวัลที่ที่ที่กรุงเทพที่สชจัดทุกปี แล้วปีนี้ก็ได้สูงขึ้นได้ประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงเพราะว่าคะแนนเฉลี่ยเราก็ได้ทั้งห้าสิบสี่กว่านี่ก็ถือว่าสูงสำหรับเราคือ เกินเกณฑ์ระดับชาติเราก็ภูมิใจมากเลย
ก็ปลื้มทั้งคุณครูทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นี่ต้อง ต้องให้โล่ด้วยนะ เพราะว่าช่วยสอนการบ้านเด็กด้วย
ใช่ ใช่
คือดูแลรอบด้านไง
ใช่
โรงเรียนก็คุณครูอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากลับมาบ้านเนี่ยก็มีมีโค้ชด้วยอะ
อืม
โค้ชส่วนตัวด้วยนะคะ
อืม
คือทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลย
เด็กก็เรียนไม่ทุกข์ไม่เครียด
happy
ใช่ฮะ นะฮะกลับกันกับเด็กที่คือไม่เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษเนี่ยพอถึงเวลาเรียนหรือว่าวันนี้ วันนี้สมมุติว่ามีตารางเรียนจะต้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะแบบไม่ค่อยอยากไปโรงเรียน
ถอนหายใจแล้ว
เออเหนื่อยบางทีการบ้านก็ เออส่งบ้างไม่ส่งบ้างนะฮะ
อืม
คือถ้าเกิดมันสะดุดแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันติดวิชานั้นเนี่ยนะฮะ มันก็จะมันเหมือนเป็นแผล
อืม
ถึงบอกว่าเด็กเรียนเก่งเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยทุกคนเลย คือกลับจากโรงเรียนปุ๊บทบทวน สิ่งที่ตัวเองเรียนมาไม่เข้าใจเนี่ยสอบถามให้เข้าใจ อย่าอย่าเก็บสะสมโจทย์ที่ไม่เข้าใจเอาไว้นะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาเจอกันในช่วงสอบ แล้วมันก็แปลกมากเลยอะไรที่ไม่เข้าใจแล้วคิดว่า โจทย์ข้อนี้ทำไม่ได้แต่ช่างมันเถอะมันคงไม่ออกหรอก
มันออก
มันออก มันเหมือนรู้เลยว่าเราไม่ได้ข้อนี้อ่ะ ความจริงเนี่ยเราไม่ได้แค่ข้อเดียวนะอีกอีกเก้าข้อเราได้เนี่ยเก้าข้อมันไม่ออก โจทย์หลักอ่ะโจทย์ที่แบบข้อนี้แปดคะแนนเงี้ย
คะแนนเยอะ
คะแนนเยอะเนี่ยมันทำไมต้องเป็นข้อนี้วะ ทำไม นึกอยู่แล้วเชียว
รู้งี้ รู้งี้
รู้งี้เนี่ยแบบไปถามเพื่อนที่เขาทำได้หรือไปถามครูแต่อย่างว่าเนี่ยเด็กๆน้อยคนที่จะไปถามครูนะ
รู้งี้ อาจจะไม่กล้าหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ แล้วจะถามพ่อแม่ก็ตอนนี้ตอนนี้พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะสอนไม่ได้เพราะไม่เข้าใจ
ใช่ เพราะว่าหลักสูตรหรือวิธีสอนมันเปลี่ยนไปนะคะ
มันเปลี่ยน นี่เก่งมากคุณพ่อคุณแม่เก่งมากที่เป็นติวให้นะฮะเก่งมากนึกถึงตัวเองตอนที่เรียนโอ้ยผมก็ได้คะแนนเต็มอย่างนี้นะ
ใช่ เต็มเต็มอะไรจ๊ะ
โอ้ยสองวิชา
วิชาอะไร
ฮะ
วิชาอะไร
วิชาวิชากิจกรรมเข้าจังหวะหนึ่ง ลำดาบ
ลำดาบ
ใช่ได้เต็มอีกวิชาหนึ่งเป็นวิชาเป็นวิชาอะไรอะงานช่างฝีมือเลื่อย
เต็ม เรื่อยอ๋อไปแนวนู้น
เลื่อยเป็นแผนที่ประเทศไทย
ก็เต็ม
ได้เต็มครับ
คือรอยหยักของประเทศไทยได้หมด
สุดยอดเลยอะ
อืม
สุดยอดเลย
ก็ดีนะก็หัวก็เอนไปทางนู้นไงทางศิลปะหน่อย
ใช่ ใช่ ในงานแบบใช้แรงอ่ะวิชาที่ใช้แรง
ใช้ฝีมือเขาเรียกใช้ฝีมือเอออย่าไปดูถูกสำคัญหมดแล้วแล้ววิชาหลักอ่ะขอวิชาหลักหน่อย
ใช้ฝีมือ ใช่ ใช่ วิชาหลักก็มินเมมินเมมินเม
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์
ภาษาไทยพอได้ฮะ คณิตศาสตร์นี่มินเม
มินเมแบบ
ชีวิตตื่นเต้นมาก ชีวิตการเรียนตื่นเต้นมากมินเม
คือใช้ความน่าจะเป็นเลยใช่ไหมเอาวะ
ใช่ใช่
กาคอควายให้หมดเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกไม่ถึงขนาดนั้นแต่สิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยมันไม่ตรงกับที่เฉลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่รู้ใครผิด
แล้วภาษา ไม่รู้ใครผิดเนอะก็เราเข้าใจอย่างนี้
ใช่ ใช่
แล้วภาษาอังกฤษนะคะภาษา
ฮะภาษาอังกฤษก็เออพอใช้น่ะ
อ๋อใช่น่ะ
เกรดก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถว C
อยู่กับ Hi Cat นะ สวัสดี Hello Cat
ถามทำไมเนี่ย
ก็ถามไงก็เห็นพี่ก็มีได้เต็มด้วย
เออไม่ใช่เรื่องน่าสนุกนะมันแบบเต็ม แต่ว่ากิจกรรมเข้าจังหวะเนี่ยเต็ม ลีลาศเนี่ยชอบเลย
แทงโก้
โอ้
วอลซ์ได้หมด
ใช่ อยากจะให้ทุกวันเนี่ยมีวิชากิจกรรมเข้าจังหวะ <laughs> มีทุกวันเลย
เออแต่พูดเหมือนกันหมดจริงๆก็คือว่าตั้งใจเรียนในห้องเรียน
ใช่
ไม่เข้าใจก็ถามมันจะได้เข้าใจซะแล้วก็พอไปเริ่มเรียนบทใหม่เนี่ยมันจะได้ไม่
ใช่
ไม่มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นไม่งั้นมันก็จะทับทับทับไม่เข้าใจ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 ไปหมดเลย
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง คือถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีทางเข้าใจ
ไอ้ที่เหลือมันก็ไม่เข้าใจละ
อันต่อไปนะฮะ
ใช่
ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นกับสองวิชาหลักนี่แหละ แล้วเท่าที่ฟังมานะ ฟังเด็กๆ หรือว่าอ่านข่าวเด็กๆที่ได้เต็มร้อยมา หรือว่าเด็กที่เขาสอบติดมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ไม่มีเลยนะ ยังไม่เคยเห็นเด็กที่แบบได้คะแนนสูงสุดในประเทศ หรือว่าสอบเต็มได้ร้อยคะแนนเนี่ยนะ มาจากการไปติว โอ้โห ไปติวเลิกเรียนแล้วไปติวกลับบ้าน สามสี่ทุ่มไม่มีเลยนะ
หรือว่ามาอัดกันแบบโค้งสุดท้ายไม่มี
ไม่มี
ทุกคนจะบอกว่า
ใช่
คือทุกวันใช่ไหมทำเป็นทุกวันไม่เข้าใจถามทำกันบ้านถามถามถาม
ใช่ เออ ซึ่งเด็กบางส่วนเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ เด็กบางส่วน เดี๋ยวจะสอบวันจันทร์ วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปไหนไม่ได้ละ ต้องอ่านหนังสือ ใช่ไหม
แต่สัปดาห์ที่แล้วไปมาตลอดเลย
ใช่ นี่แหละครับ
อืม
มันนี้มันก็เป็นผลพวงนะฮะ ซึ่งดูแล้วไม่น่ายากนะเพียงแต่ทำให้ได้
แต่ แต่คุณครูเองก็ต้องเป็นคุณครูที่เจ๋งด้วยอันนี้ต้องยอมรับสองวิชานี้อาจจะปราบเซียนคือถ้าเกิด
อืม คุณครูอัคเดช
ค่ะ
สุทธิสา ครูประจำชั้นป หกทับหนึ่งนะฮะ นอกจากผอ.ที่เราเห็นแล้วนะฮะ ครูนิตยาศรีปัฏฐานะครับ ครูอัคเดชก็ต้องชมเชยด้วยนะครับ นี่นะฮะ
เพราะว่าครูนี่สำคัญมากเลยว่าเด็กจะรักหรือเกลียดวิชานั้นๆถูกไหม
ใช่
ครูแบบสอนไม่รู้เรื่องอ่ะสอนเลขอ่ะสอนยังไงก็ไม่ไม่เข้าใจแล้วบางทีครูพูดไปคนเดียวเด็กเด็กไม่เข้าใจแล้วอยู่กันคนละโลกแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ ครูก็สอนไปตาม
ครูก็สอนไป
ระเบียบอะ
ไม่ได้
หมดเวลาเสียงระฆังเสียงออด เสียงออดมันไม่มีเสียงระฆังแล้ว เสียงออด ก็
ต่างคนต่างไปพรุ่งนี้เจอกันใหม่
จบ หมดเวลา
เด็กก็ไม่เกิดแรงบันดาลใจให้อยากเรียน
อืมถูกต้อง